โรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชเป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาชั้นแนวหน้าของจังหวัดนครศรีธรรมราชและระดับประเทศเปิดสอนครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ณ วัดท่ามอนหรือวัดศรีทวี ต่อมาได้ยกระดับเป็นโรงเรียนสตรีประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช และย้ายมายังที่อยู่ปัจจุบันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วและเปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช ปัจจุบันปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก้าวสู่ปีที่ เก้าสิบเก้า กัลยาณีผ่านเรื่องราวมากมาย นอกจากความภาคภูมิใจ ยังมีความรัก ความประทับใจ ความห่วงใยที่ส่งต่อจากรุ่น สู่รุ่น จากครู สู่อาจารย์ และจากอาจารย์ สู่นักเรียน
ในฐานะที่ครูเป็นครูอาวุโสที่สุดคนหนึ่งขณะนี้ ได้สอนกัลยาณีมาตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยหก ถึงพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ผ่านผู้บังคับบัญชามาหลายท่าน ก็จะเล่าถึงความทรงจำที่ประทับใจ ท่านแรกก็คือ อาจารย์นวลละออลีลพันธ์ สิ่งที่สำคัญที่สุด ก็คือสายท่านนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีระเบียบเรียบร้อยประณีตสวยงาม ท่านที่สองก็คืออาจารย์สวัสดี ตัตยาภรณ์ ครูก็เรียกสมัยท่านว่า เป็นสมัยการปกครองแบบคุณแม่กับลูกๆ แต่มีระเบียบวินัยชัดเจน ท่านที่สามก็คืออาจารย์สวรักษ์ศรีวัชรินทร์ ท่านเป็น ท่านมีสายเลือดเป็นชาวกดี อย่างแท้จริง ท่านที่สี่ที่ห้าก็คืออาจารย์ กรองทอง และอาจารย์อรุณ ในสมัยของอาจารย์กรองทอง ครูคิดว่าเป็นยุคของ ประชาธิปไตย คือท่านมีสัมมาคารวะ ต่ออาจารย์ผู้ใหญ่ไม่ใช่เป็นรุ่นน้องก็ตาม ส่วนอาจารย์อรุณ อยู่ที่การดีสั้นๆ ท่านเป็นนักประพันธ์ด้วย และสมัยของท่านก็เป็นสมัยที่ ทุกอย่าง กระชับรัดกุมชัดเจน ทุกขั้นตอนและมีความเรียบง่าย ท่านสุดท้ายคืออาจารย์สวง ครูเกษียณในสมัยนี้เดือนกันยายนแต่ก็ทราบว่าท่านเป็นนักพัฒนา ตัวยงคนหนึ่ง
ขณะที่เรียนหนังสืออยู่ชั้นม หนึ่งถึงม หกนั้นเนี่ย ทางโรงเรียนยังต้องให้ นักเรียนเนี่ยถอนหญ้าเจ้าชู้ทุกเช้าเพราะว่าคุณครูเนี่ยอบรมกันไว้ว่านักเรียนผู้หญิงนั้นจะต้อง สะอาดสะอ้านเรียบร้อยเพื่อไม่ให้หญ้าเจ้าชู้นั้นจิตชายกระโปรง นะคะจากนั้นถึงจะเข้าเรียนได้ หลังจากจบมัธยมศึกษาปีที่หกแล้ว ก็ได้ออกไปเรียนต่อเรียนต่อแล้วก็ทำงานที่ไหนอีกช่วงหนึ่งจึงได้ย้ายกลับมาโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช ในฐานะหรือตำแหน่งของครูผู้สอน กลับมาในรอบนี้ก็เห็นว่าขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามของโรงเรียนนั้นเนี่ย ยังคงรักษาอยู่ มีลูกศิษย์แค่สี่ปีเองได้ออกเป็นผู้บริหารที่อื่น ประมาณแปดปี จึงได้ย้ายกลับมาโรงเรียนกัลยาณีอีกวาระหนึ่ง ในตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงเรียน มาบริหารโรงเรียนกัลยาณีคิดว่าทำอย่างไร ที่จะให้โรงเรียนนี้ เป็นที่หนึ่งดิฉันคิดว่าทำได้ประสบความสำเร็จทั้งนี้เพราะดิฉันโชคดีที่มีทีมงานคือผู้ช่วยผู้อำนวยการ และอาจารย์ทุกท่านที่ได้ช่วยกันเสียสละเวลาในการทำงาน ให้โรงเรียนนี้เป็นที่ศรัทธาต่อประชาชนทั่วไป
สวัสดีลูกนางฟ้าทุกๆคนนะครับ
Hello everybody คุ้นเคยกับเสียงครูไหม
ปีนี้นะครับพี่มุ้ยเราได้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ปีนี้เป็นปี ที่ เก้าสิบเก้า ของอายุโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราช
สามสิบ ปีที่มาอยู่โรงเรียนกัลยาณี สามสิบ ปีอยู่กับเพื่อนร่วมงานก็คือญาติ สำหรับนักเรียนนั้นก็เหมือนกับลูกหลานนะคะ ใจผูกพันกับกัลยาณีมาก แม้จะเกษียณ สิบเอ็ด ปีแล้วนะคะ ก็ยังรักกัลยาณีเหมือนเดิมค่ะ
รู้สึกมีความผูกพัน กับนักเรียนมากๆ
พูดถึงภาษาอังกฤษนะคะ น่าสงสารมาก ถ้าครูภาษาอังกฤษเข้าไปแล้วก็ถามว่าวิชาอะไรที่หนูไม่ชอบคะ คำตอบคือภาษาอังกฤษค่ะ
วิชาสังคมเป็นวิชาที่นักเรียนก็ไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ครับ แต่ก็ ผ่านไปสองเดือนสามเดือนที่ได้สอนกันก็โอเคนะผ่านไปได้ด้วยดีนักเรียนก็เริ่มชอบ เริ่มชอบ แล้วก็ความผูกพันก็มีมากขึ้นมากกว่าแต่ ตอนแรกๆเริ่มต้น
หลังจากมี Facebook นะคะก็มีนักเรียนสารภาพบาปมาเขาบอกไม่ใช่เขาคนเดียวค่ะหลายคนว่าตอนที่เริ่มเรียนน่ะพอเข้าไปพออาจารย์สมจิตเริ่มพูดว่า hello everyone เด็กก็จะบอกว่าให้ป้าพูดภาษาใต้นะให้ป้านั้นแกพูดให้ตายนี่ให้พูดให้คอแห้งนี่ ให้พูดให้ลิ้นพลิกเมียนี่กูไม่ใช่รู้เรื่องสักคำนึงนั่นคือคำสารภาพบาป แต่ในที่สุดตอนหลังเดี๋ยวนี้เขากลายเป็นบอกว่าที่อาจารย์สอนนะผมใช้เป็นเครื่องหาเลี้ยงชีพครับเพราะผมเป็นไกด์ค่ะ
แม้กัลยาณีจะมีอายุที่ยาวนาน ผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่านหลากหลายเรื่องราว แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปนั่นคือ ความผูกพันของครูอาจารย์ที่มีต่อลูกศิษย์ และสิ่งที่มั่นคงไม่เปลี่ยนแปลงคือ ความเป็นพี่ เป็นน้อง เป็นเพื่อน ของเหล่าลูกนางฟ้าที่ไม่เคยจางหาย หรือลางเลือนไปจากความรู้สึก และความผูกพันนี้เป็นสัญญาใจที่ชักนำให้ทุกคนกลับมาเจอกันอีกครั้ง เพื่อย้ำความผูกพันในงาน คืนสู่เหย้าชาวร่มจันทร์กัลยาณีครั้งที่สิบห้า
พศสองพันห้าร้อยหกสิบแล้วครูก็คิดว่าอดีตนั้นสำคัญมากต่อปัจจุบัน แล้วก็อนาคตดังที่เราประจักษ์จากศิษย์เก่าก็อย่าดีทุกท่าน ทุกคน ได้ไปอย่างดีก็ขอให้รักษาความดีนี้ไว้ให้ตลอดไป สวัสดีจ้ะ
ปีนี้ทราบว่าโรงเรียนจะมีอายุครบ เก้าสิบเก้า ปี ขอให้ทุกท่านนั้นได้ดำรงรักษาไว้ซึ่งเกียรติภูมิของโรงเรียนกัลยาณีศรีธรรมราชสืบไปนะคะ ขอบพระคุณค่ะ
สำหรับคำพูดสุดท้ายวันนี้นะครับขอบอกว่า ฉันรักเธอกัลยาณี รักเธอเสมอและก็ รักตลอดไป
โอ้โหบอกรักกันอย่างนี้เลย โอเค I love you too and naturally thank you.